นี่ไงเตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมกินพี่เต๋าด้วยแต่ตอนนี้สนุกกันต่อดีกว่านะครับเรามีเพลงให้เต้นอีกใครอยากเต้นเชิญด้านหน้าเลยนะครับผม มาเลยฮะ เสียงมาเสียงมา เต้นตามเสียงนะครับผม พี่บนมือเลื่อนเต้นกับผมเลยสิ อันหนุ่มปอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ดนั่นเลยมา เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ดขึ้นด้านบนสาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ยใครอยากเต้นขึ้นมาเลยหนุ่มปอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวงานวันเด็กหรือเปล่าครับเนี่ย เมื่อวานแว้นไปบางบอนกระจายกระจายเมื่อวานแว้นไปบางบอนสาวๆงามงอนบอกบอยปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย ไปฮะใส่เข้าไปลูก ฮะฮะ อย่ายอมกันอย่ายอมกัน ใส่ทองขับแว้นปากแดงดึงสกอยเฉียบขาดมอยวอนปราดเปรียวเปียวปากรถโดดคนดีพี่ชอบชอบพักข้อบึ้มพี่อยากก้อยเห็นกัดฟันเปาะปาดลูกบอดขูดชามไล่เม็ดน็อตเลดโอเชปั๊มลอยอิตาลีอยากนั่งฟีโนเคอาทอกีโชคพี่ใหญ่ดียังไงดีโอ้โห สาวๆชื่อเราใหญ่จริงไหมคะ สะใจน้องจะอยู่ยาวเป็นสกอยสาวของพี่คนเดียว ฮะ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  อย่าสู้เขาสิลูกอย่าเบาอย่าเบา ลองขึ้นรถพี่นิดขึ้นไหมจ๊ะสีน็อตเปลี่ยนมาใหม่